ครับสวัสดีครับนี่คือบ่าวราชพี่น้องเนื้อ วันนี้เรามาถอนมันสนามที่สอง วันที่สี่นะครับ กินข้าวเช้าแต่วันที่ห้านะ
ขอหา
วันที่ห้าครับวันที่ห้าเพราะว่าแปลงนี้ก็สิบกว่าไร่วันที่ห้าพี่น้องเนาะ ก็ อาหารเรามีหลากหลายอย่างพี่น้อง
เหมือนเดิมครับ
ไข่
บ้านๆเลยพี่น้อง
ไก่ปิ้งไก่ปิ้ง
ไข่ต้มไข่ปิ้งนี่ไม่พลาดเราพี่น้องทุกวันต้องมี นี่แหละ นี่หนูหลิงที่มือส้มตำเรากำลังดังตัวเนี้ย
มาหาอ่ะ หมอน
คือ
นะหามุม
หามุมมันมีช่องนี้ช่องเดียวนี่นะหามุม
ก็ต้องมาให้นั่นแหละ
ใจเลือกมุมกง
โอ้โหเขา
จ่าหมอนจ่าหมอนเดี๋ยวจ่าหมอนก็ออกออกรายการแล้ว
เป็นอ่า ฝีมือตำระดับอำเภอประคำเลยครับนี่ คนเสื้อสีส้มนี่ครับ วันนี้ใส่สีส้มเลยนะ
ยอดสุดยอด
แสดงว่าเพื่อนไม่ไม่มาวันนี้เพื่อนไม่มารับเลย
สนามที่สองวันที่ห้าเนาะ
โอเคครับ
ขอโทษที่พี่น้องพูดผิดเมื่อกี้
โอ้โห
เดี๋ยวให้จ่าหมอนบรรยายจ่าหมอนใส่ฝาพิษเลยนะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฝามันไปไหนอ่ะ
เมาเลย
เจ้าเมา เอาใช้ใช้ยางแล้วอะไรตาหมอน นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตแบบ คนอีสานเนาะ
ไอ้เมื่อวานไปไหนวะ โอ้ไอ้บอลมดเรา
ไอ้นี่ถึงนี่คือคือใหญ่มาอยู่
มาลุอี
เอามาได้หรอ
ยิบหายแล้ว
กินแล้วก็สิ่งนี้
ก็ทีมงานไม่ได้พี่น้องครบทีมวันนี้ ตอนเช้าก็กินอาหารง่ายๆไปก่อนตอนบ่ายส้มตำ ที่อร่อยบรรยากาศ แต่ชอบมากคือไอ้ตำใส่
ยัน เดี๋ยว
ผักเพกาเลยพี่น้องไอ้ผักลิ้นฟ้านี่ชอบหลาย
โอ้โหว่าจะเมาส์หน่อยก็ไม่ได้เมาส์เลยจบแล้วจบเส้น
เวลาไม่ได้มีกฎหมาย ไม่จับหรอกก็เล่นไพ่กันจับ
โอ้อิ่มแล้วนี่มา อ้าวนึกว่าอิ่มแล้วเธอ
ไข่ไข่
ไข่ไว้พี่น้องกินไข่ไว้พี่น้องจะได้แข็งแรง
ทั้งแข็งและแรง
ไข่ไข่หนึ่ง ไข่ไข่หนึ่งมัน โอ้ไข่หลายเนาะ
ไข่เบาไข่เบาครับไข่เบาโคราชครับ
นี่ ออก ออก คลิปตอนไหนก็ตอนนั้นแหละพี่น้องตอนนี้ช่วงนี้กำลังบูม เราไม่ได้เลี้ยงเราไม่ได้ซื้อพี่น้องเพราะว่าเจ้าภาพเลี้ยงต้องเราต้องกินไม่กินเจ้าภาพเขาจะงอนเขาไม่จะซื้อให้เลย จะไม่ซื้อทีหลังไม่ซื้อหรอกเอ็มร้อยเขาให้เราไปกี่แพ็คกินให้หมด เรากินให้หมดเขาไม่ซื้อให้
ประมาณนั้นเลย
เสียน้ำใจ
ยิ่งกินยิ่งซื้อ เท่าแก่ก็ใจใจดีมากครับ
มีคนมีคนแถวบ้านเราวันนี้
เท่าแก่ เกียรติอีสานครับใจดีมาก
ไอ้เนี่ยพี่น้อง ไอ้
ยิ่งกินได้
หัวปี
หัวปีหัวปี
ยิ่งซื้อให้ครับ
ปีไม่ได้กินนานแล้ว ว่าจะซื้อขนมจีนมาเช้าขนมจีนทันมาเว้ย
เดี๋ยวเอา โอ้
แกนี่หาเรื่องเถอะเนาะพี่หมอน อยู่หก
ทีมงานเบาเราไปมาเงินงานเขาแล้ววันนี้ สุดท้าย
วันสุดท้ายไม่มาไม่ได้ครับ
ไม่ กะว่าจะไปแวะโคกเขาสักหน่อยเลยเนี่ย
ทีมงานบ่าวโคราชต้องครบทีมครับ
กลับเย็นโอ้โหจะได้ไม่ได้แวะเนี่ย
อ่าฮะ ผู้ใดไม่ได้มาวันสุดท้าย
อืม
ไม่ได้กินยอดมะพร้าวแน่นอน วัน
นี่น้ำพริกรอดนี่น้ำพริกไก่
จ่าหินเอาไปแล้ว
พริกหมูเออ
น้ำพริกแอร์
ยอด
เคี่ยวไอ้นั่นเคี่ยวกากตำกากหมูใส่แล้วก็ซับหมู
พี่น้อง นี่บอกตรงเลยว่าน้ำพริกหมูนี่น้ำพริกไก่แห้ง พูดได้ไม่ได้กินนานแล้ว
สุดยอดครับอร่อย
บ่าวโคราชตั้งแต่
ใส่
อร่อยมาก
อยู่กรุงเทพกรุงไทยตอนนี้
มะกอก
ครับ
บ่าวโคราชมา เดินไทยอยู่ตอนนี้แถวร้านแถวไร่มัน
น้ำพริกหมูเขตอีสานดังมากครับ
สนุกดี
อร่อย
อู้หล่อครับดู
สุดยอด
หน้าตา สุดยอด
โอ้ โหดูดิ
ไม่จริงใจดิ
ใจมากเลยนะเนี่ย หน้าตา
ใจดูหน้าตากัน
แก้วแก้ว
ลอยลอยลอย
หมูเผ็ด เผ็ด ว่าไม่ว่าไม่เผ็ด
โอ้เฮ้ยครับสุดยอดเลยครับ
ว่าพอดี
เขากินกับผักเนาะ
บรรยายเรื่องเครื่องปรุงหน่อยดิ
พี่น้องบางทีก็ ขอโทษนะบางทีพูดกูมึงไอ้เป๋าอะไรกูจะตายเนี่ยพี่น้อง
ก่อน บรรยายเรื่องเครื่องปรุงหน่อยดิ มีอะไรมั่ง
โอ้ยแต่ว่า บ่าวโคราชน่าจะใกล้เคียงน่าจะโออาวุโสที่สุดในทีมงานนี้
เล่นไปเป็นเวลาเวลา
โอมากเลย ได้ยินบอกว่าบ่าวโคราชนะโอโอมากเลยกับทีมงานนี้
ไข่ครับไข่ไข่ เดี๋ยวผมจะให้ดูไข่แดงด้วยครับเด้อ
อันนี้อันอันนี้คั่วอะไรครับเนี่ย
ลาบหมู
นี่ครับไข่แดง
ถือว่าไข่สดดีนะไข่สดดีเนี่ย
น่ากินไหม
ถ้าไข่ไม่สดมันจะเป็นยังไงไข่สดถือว่าไข่สด ไม่ได้อยู่ เราต้มมัน
น้ำตาเหมือนอร่อยด้วย
โอ้ย
เนี่ยติดยา
โอ้ยยังไม่ได้เลยได้กินละ ให้บ่าวโคราชหน่อย บ่าวโคราชยังไม่ถึงเลย
สวัสดีในโอ
ข้าวไว้ลง
สมรู้ความคิดกันเด้อสวัสดีนะพวกข้าวหวาน
มาวันนี้ก็ไปมา
ไปสีขาวก็บอกครับ
ที่เขาเรื่องวันนี้ต้องส่งเสริมด้วยนะ
ไปสีข้าวก็ไม่บอก แต่ยินว่าไฟทอนเนี่ยเย็นนี่ต้องเอาผู้หลิงไปให้ได้เลย ฝีมือต่ำ ระดับประคำ
บ่าวขอกันเด้อ เข้า
โอ้ ดีไปดีเย็นนี้กันดีว่ะ
น้ำพริกมันเช่าหาน้ำพริกน้ำพริกหมด
เกี่ยวเผานี่หรืออะไร
เดี๋ยวข้าว
ร้านอาหารเขาขายดีวางเขาขายสุดยอดเลย ขายไปทัน ซื้อของสามรอบเลยร้านอาหาร เออว่ะ สงสารแถวสงสารแถวนึงมากินน่ะ เออมาเห็นคนเต็มรถมาเห็นคนเต็มร้านลอยอ่ะรอกินอ่ะเออ
ยอด อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
บ่าวโคราชก็เลยไปโชว์ฝีมือหน่อย นั่น
เอาละโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วสอนวิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
บ่าวโคราชสุดยอดครับอย่างนี้ครับกุ๊กระดับฮ่องกงครับ
เรื่องอาหารนี่ไม่ต้องห่วงหรอก
กุ๊กระดับฮ่องกงครับพี่น้อง
อืม
พี่น้องบ่าวโคราช
ด้านเออตรง
บอกตรงว่าอยากผจญภัย
เก่งมากครับ
ตินมอนั่นขายไม่ออกร้านคนใต้น่ะ
อยากมีอยากรู้ อืม
แกขายไม่ดีแกทำไม่อร่อยอ่ะ ร้านเขียว
พูดร้าน ไอ้ดวงนี่สุดยอดเลย นั่นแรกทุกวันเลยนั่น
นี่มันคืออะไรที่
กับข้าวอร่อย
เสือใครสวยวะ
สั่ง
คนนึงทุกวัน
โทรมาสั่งก็โอ้ไปเก็บเป็นห้าสิบหกสิบกล่องตอน
มองหาเสือใครสวยวะ
โอ้ ทำไม่ทันอ่ะ
แม้แต่แม้แต่นายอำเภอยังมาทุกวันเลย
รถเช็ดมือหน่อย
อืม น้ำเปิดให้กิน
ติดใจกับกุ๊ก กุ๊กฝีมือเหล้าขาว
อืม
กุ๊กเหล้าขาว อร่อยมาก
ไอ้คนทำน่ะผู้ชายคนผู้ชายผู้ชายทำอ่ะข้องใจเด้หาว่าผัวน้องสาวเด้
นายอำเภอมาทุกวัน
บ้าหรือเปล่าหน้าตาก็เหมือนเหนือ
เขาเป็นพี่น้องกันอยู่เป็นผัวกับเมียเนี่ย
อืมมาของใจพาลูกน้องมาอีก ไปดูที่ว่ามัน
โอ้
มันมันเป็นใครคนนั้นเนี่ยทำทำกับข้าวเนี่ยในครัว
มันพยายามอีกนั่นเลย
เห็นพยายามแล้ว
เป็นไง
ไม่ถากเลยว่ะ
มดก็เท่านั้น
บ่วงอยู่เหมือนเดิม
มันนี่มั้งมันเลย
มันได้ที่แล้วมั้ง
ยายเทียว
เพราะว่าเนี่ยพ่อใหญ่มากวนมันหลายผล
นั่นน่ะ
อืมโอ้ย
เดี๋ยวเหยียบมันลุกเลยอ่ะ
เจอพ่อใหญ่มัน
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ใส่ไอ้ขัว
พี่น้องบอกเขาแล้วครับ
เห็นได้นั่งอยู่สองคน
เดี๋ยวนี้โอ้โห
นั่ง
ช้างมาบ่อยครับ ทีละห้าหกเจ็ดเชือกครับ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อเขาเรียกเจ้าพ่อเจ้าอีสานเขาเรียกเจ้าพ่อครับ
เขาคุมพื้นที่หมดแล้ว
แต่ว่าเจ้าอื่นเขาจะเรียกช้าง ช้างกูอยู่ใสนั่นแหละ ก็ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบหน่อยนึง ติดองค์บาทเกินไป
ไม่ครับว่ากูนี่เป็นอะไรเพราะว่าเราคนเราโคราช
ติด คือติดองค์บาทเกินไป
อืม
พูดเล่นครับ อืมอืม นี่ ย้อนยุคนี่ย้อนยุค
เอาเอาคุณยายสมศรีเลยนี่
ประมาณนั้นเลย
คุณป้าไอ้ป้าคุณป้าบอกสี
สมศรีมาแล้วครับ เสื้อสีส้มเลยจ้ะ
ย้อนหวัง เรื่องไม่หวัง
อะไร แสดงว่ามี
เกี่ยวเขาอยู่
แสดงว่ามีตังค์ใช้แล้วโอ้โหสบายลม กินไงก็ได้ อันนี้ครูสมศรีเอาต้มต้มอร่อยมากครับ ทีมงานบอกโคราช ตำต้มโอ้โหระดับ เขตอำเภอประคำเนี่ย
ไม่เดี๋ยวต่อไปเราจะเกาะกลุ่มอยู่แล้ว
ติดรอบครับ
งานบ่าวโคราชเกาะกลุ่ม
จริงๆ
พี่น้องจะได้กินพวกปลาลงปลาไหลอะไรเนี่ยหมูหนูหนูหนูพวกหนูลุงหนูนาเนี่ยเดี๋ยวลุยกันเลยพี่น้อง
ไม่ใช่ธรรมดา อร่อยมาก
ลุยถึงที่เลย
โอเคอีกหน่อยก็จะเป็นเมนูพวกหมูพวกปลาไหลครับ เดี๋ยวต่อไป
ผัดเผ็ด ผมไม่ได้พัดมาที่เลย
โอ้ครบ
แข็งมั้ย
อยู่ในตู้ตู้เย็น
ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาจับครับต้องไป แถวไอ้
ไปท้อนแช่ไปอ่ะ
ถนนหัก
ที่นี่ลาบทุกมือ
ว่าจะพัดมา
จะหนาวไปเลยนี่
ลาบหมูนี่
ลาบ
ลาบหมูผัดกะเพราเนี่ย
เขาทำดิบเลยทำเป็นซุป
ตอนนี้มาหมอนกินข้าวเหนียวครับ
อ๋อ มันเป็นลาบก่อน
ทุกวันข้าวเจ้าข้าวสวยครับ
จ้ะ
อร่อยมากกินข้าวเหนียวอ่ะ ยอด
ลาบหมูมันก็เอ
คุณสุริยันทำไม
ลาบหมูมีก็เอ
อาการหนักผมว่าหน่อยนะ
เริ่มจะได้ที่แล้ว
บอ
คลิปหายแล้วปืนหวานกูไว้ที่เนี่ย
อ๋อเปิดฝาไว้เนี่ย
เออเอาไปปิดเถอะ
ละ
เอาไปปิดอ่ะ
เอาถุงยางมัดไว้
เปิด
ทุกอย่างมัดปาก
ก็ได้ดีปิดปาก
จะเอานี่ไปพิษยังไง
ก็ตูดไปปิดไง
ตายมันหลอดพี่ก็ได้
เอาไอ้ฝายมันลอยแกเมื่อกี้เดี๋ยว
หลามเนาะ
อู้เย็นเย็นอู้เย็นทุกใจ
หลาม
ยอดครับ
หน่อย
หลาม หลาม อะไรหลาม หนูหลามเนี่ยโอ้
ยอด
แต่ว่ากลุ่มเรามีคนสวยอยู่คนเดียวครับ ผมได้คำเดียวว่าสวย
นี่นะครับ
เท่านั้น
มีกระเจี๊ยบ
คุณสมศรีครับ
มีคนเดียวครับ
สวยมากครับ คุณตาโอ้กล้องไม่ถึงละ
เขา ฮะเขาผ่านมาเมื่อกี้อายเขาเลยวะ
หนู
จะอายอะไร ชวนเขามาถอนมันด้วยอยู่เมื่อกี้
ฮะ
สวนถั่วดินด้วยปลูกมันด้วย
สองอย่างถอนมันดีกว่าสองอย่าง
นุ่น เห็นไหมที่มาเมื่อกี้
ที่ไหน
คิดว่าตาบอลไปเอาตัวนี้เขา ใส่ที่บนหัวลง
ผมว่าจะไปกับเขาแล้วเมื่อกี้
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งที่ที่โอ้เอาประมาณเนี่ย
ที่ไปโอ้ยกมาวะ
เออ โอ้ ตั้งถอนสามสี่คนน่ะ
เปิดดูนี่เฮ้ยรู้แล้ว
ดูจังเถอะ ตามไปจ่ายยังไงคิดว่าขอเท่าไหร่
บอกว่าตาเดียวตาเดียวโอ้โหปอเกี่ยวยาว
มาเดียวแล้ว
เขาถอนไล่โอที่ เขาถอนไล่ที่โอไปเอาเนี่ย
จิ้มกับข้าวเหนียว
วันนี้มีมะกอกวันหรือมีตัวอย่างเดียวนี่
นี่ครับ
มะละกอก็มี
ก็เป็นถาดเลย
แล้วอีปูมีวันอีปู
ปูดองเอ็นเมื่อวานเองนี่เดี๋ยว
ปูไม่มีเวลาจับเลยครับ
โอ้เผ็ดออกหูเลยพี่น้องเอ้ย
วันนี้ปู ปูสดไม่ได้จับ ไม่ได้มา ล้มตัวเขาอร่อย ส้ม
เผ็ดแท้
รสชาติวันแรกนะสุดยอดเลย รสชาติหวานสู้วันแรกมันเลย
ตำนะ
แรกรสชาติสุดยอดเลย
วันนี้เองตำหลายโพดเนาะเมื่อวาน
ไม่ใช่ไรแล้วรสชาติมันเปลี่ยน
เมื่อคืนเลย
อะไร
วิ่งตาเขียวตาแหลง
โอ้ยเรื่องแกแกกินอะไรดอก
อืมกินอะไรไม่ได้กินอะไร มัน แต่กินเหมือนกับสมศรีนั่นแหละครับ อือฮึ ประมาณนั้นเลย อ้าว เพื่อนมาเมื่อวานเนี่ยทำไมไม่เข้าป่ากับเพื่อนอ่ะ
จะชวนใคร
เขามาชวนกันเขามาชวนอยู่ อืม ไหนไม่เข้าป่ากับเพื่อนเขา
ไอเดี๋ยวมันเทไตไอเดียวว่าเดี๋ยวเออมันเทไตอ่ะ
เราไปคุดตรงนั้นแครอทนะ
โอ้โหทำไมมาขยันไม่วาง
เผื่อเขาไถแล้วแหละตัวดินต้ม
ทีมงานบากก็ได้โคตรขยันเลยวันนี้
ไอ
ลุยแต่เช้าจ้ะ
โอ้ยสามโมงกว่าแล้ว
อ่ะสามโมงเลย เอา
แกคิดว่ามันยังแต่เช้าอยู่นี่มันสายแล้วไม่ใช่
เอาไปห้าโมงเลยเดี๋ยวกินก่อนกินได้อิ่มเลย ไม่ มีชอบเพชรยังไง
นิดหน่อยจะมาลงแบบบอกโคราช
กินลาบเลือดอะไรนะอะไรนะ
ตบเลย
เลียมือ
ตับลอย ตับลอย
เขาว่าเขาว่าไงว่าเงินแบบไอ้ฮาขนาดหอหีบมึงยังเลียเลยว่ะโอ้โห เขาไม่เขาไม่เขาเหมือนกันน่ะไม่ใช่ไปเกี่ยวกับเรา โอ้
หมาเด้อของเขา เอาไว้สูงๆหน่อย
สูงครับหอยประมาณ สูงสีหอยต้นไม้เลย ต้นไม้แห้งขึ้นไม่หอย
ไม่ได้ดอก
อืม
นี่ฉันเห็นฟันหัวตามมันคือเอาเนาะ
ตาม
ประมาณสัก กินข้าวพอดีนะวะคือว่า มันกินข้าวพอดีเนาะน่าจะ ว่า
ครับผมเดี๋ยวผมร่วมแจม ของเขาไปละสี่
สำบายดีพี่น้องส่วนหมูมาฟังลำแม่นเอาหูมานำบ่เนาะน้องฟ้า
สี่คนละสี่ เดี๋ยวผม ช่วยตาม เห็นปันหมอคนเดียว เราลุมตามเลย บอกกุลาดบอกหมอนบอกยัน เบื่อ
ไม่ทอน โอ้พอละโอเค
พอดี เออคนละสี่แถวแถว
บอกสุยันแกมันแกตาม ท่าแล้วมันท่านะวัน
มือหักเอาก็ได้มันตามมัน
อืม
มือจกได้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
เจ้าของบ้านเขาดูอยู่หรอกของอะไรอยู่
ครับ มันก็ดีกว่าสายเก็บอ่ะสายเก็บขาหลายคนอีก
อืม อืม
อืม ไม่พูดเลยนะ แต่สายเก็บสายเก็บในสองวันแล้วเลย
จริงแล้ววันมันต้องใกล้ใกล้เคียงกันเลย
ครับ สองวันแล้วเลย
อยู่ ตามฉากเลย มันต้องห่วง
เดี๋ยวผมช่วยวันนี้
ตัวฉากนะ นิดหน่อยมือจกก็ได้
เอาก็เลย ครับครับ มันจะเราลงเด้งอย่างทุกอย่างทำทุกวัน
ไม่เผื่อมีโอกาสเราเราจะไปเที่ยวพวกเขาด้วย
ไป ไปก็ได้
ว่า
ไม่ยาก แต่ว่าไปอยู่ตรงนั้นตะพื้ตะพือ ทุกอย่าง มีตะพื้ตะพือ เอาปิดกล้องยัง บอกว่า
อย่างคุยคุยยังไม่ปิดคุยด้วย
อ๋อ อืม
เรากินเยอะเนาะ
อืม
ธรรมชาติเราเหรอ
อืม ขออร่อยก่อนนะครับ พี่น้องบอกโคราช วันนี้กินข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวสวย
เอา เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
ข้าวเหนียว ผมซื้อมา ซื้อเอา ไม่มีเวลา ซื้อเลย มีมีมดกับภูเขา ย่างเครื่องในไก่ ย่างไก่ปีกไก่ขาไก่
อืม อืม
มีหมด หน้าอกไก่ มีหมด แกงเกิง เยอะ
โอ้ยตามตามอยู่เลย
เดี๋ยวเพื่อน เอา ให้เห็นไปคนเดียว สี่คนดูเลย อ่ะ ก็ไปถอนอีกสามเลย เจ้า เจ้าตามเลย ตอนสองพ่อ ตอนสองก็จะลุยแล้ว ตอนสองก็ผ่านแล้วตามเลย ตามใจกันทำได้เร็วๆขึ้น แล้วตามสามตีเลย
มันนอกของวัดเนี่ยแต่ว่าไม่ได้
ให้เห็นฟันผู้เดียววะ
สามร้อยไม่ขาดสาม เหลือ
ราคาได้วันครับ ได้วันก่อน สองร้อยสิบ ได้ได้วันสามร้อยกว่าบาท ส่วนใหญ่ เดี๋ยวนะครับเรียบร้อย ทุกอย่างต้องไว้สูงๆ
ครับก็ ตอนนี้อิ่มแล้วเปล่าแล้วกับกระจามหมอนก็นี่แหละคู่หูกันนะพี่น้องก็คุยนั้นนิดนึง
ตอนนี้ก็จบแมตช์
แล้วก็
ในการกินข้าวป่า
โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป อย่าลืมกด subscribe ให้หรือว่ากด subscribe หรือว่ากดติดตามให้ บ่าวบ่าวของเราด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับชมคลิปสวัสดีครับ